ดีจ้าวันนี้เราก็มาพบกันอยู่เช่นเคยนะกับรายการ Deck Profile Battle Spirits จากช่อง Mahad Oat นะครับผมในสำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันใน deck ของ Ultimate Muramasa Dragon นะครับก็จะเป็น deck เฉพาะของมุรานะครับเป็น deck Ultimate นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการข้างในจะมีอะไรกันบ้างก็ไม่เชิงเป็น Ultimate นะ deck นี้ โอเคเริ่มจากใบแรกนะครับผม Ultimate มุรามาสะดราก้อนนะครับเงื่อนไขอัญเชิญนะครับถ้าเรามี burst set อยู่นะเงื่อนไขอัญเชิญง่ายมาก cost ก็น้อยด้วยนะ cost 6เล่นง่าย ต่อไปนะครับเอฟเฟกต์ของเขาก็คือเลเวล3 4 5 เมื่อตีนะครับ Catalyze ทุกสีนะครับก็ Catalyze ก็คือเวลาตัวนี้ตีเนาะเอาส่ง soul core บนตัวนี้นะครับไปลง trash เพื่อสั่งเปิด soul burst ของเราได้1ใบนะแล้วก็หลังจาก burst นั้นถูกสั่งใช้งานนะครับผม นำการ์ดที่มีเอฟเฟกต์ burst จากในมือเรา1ใบเนี่ยไปเซตแล้วก็ ultimate นี้จะฟื้นสภาพนะครับเราจะเลือกไม่เซตก็ได้นะแต่ก็ได้ลุกอยู่ดีนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล4 5นะครับเมื่อ ultimate นี้ตีนำ soul core ใน trash มาวางบน ultimate นี้ได้ก็คือตัวเนี้ยสามารถตีได้หลาย wave นั่นแหละคือจุดเด่นของเขานะ ตีได้หลาย wave ไม่พอก็สามารถใช้ soul burst ได้เรื่อยๆเนาะนี่คือจุดเด่นของตัวนี้นะครับผม โอเคใส่มา3ใบนะ ต่อไปเป็น เอิร์นเปลือกเกราะเมทาลิเฟอร์นะครับก็ soul burst นะครับหลังจาก มือคู่แข่งเพิ่มโดยเอฟเฟกต์ของคู่แข่งนะตัวนี้ก็จะเปิดมาแล้วก็ อะไรมาทำลายสปิริตคู่แข่งกี่ใบก็ได้นะครับ BP รวมไม่เกิน 20,000 แล้วก็ตัวนี้ก็ลงฟรีนะ จากนั้นเอฟเฟกต์เลเวล 4-5 นะครับเมื่อ ultimate นี้ตีเนาะมี ultimate trigger นะครับถ้าฮิตนะครับเลือกสปิริตหรือ ultimate คู่แข่ง2ตัวนะ ส่วนสภาพสปิริต ultimate ที่เลือกนั้นแล้วก็ใน refresh step คู่แข่งถัดไปเนี่ยสปิริตนั้นจะไม่สามารถฟื้นสภาพได้ก็คือนอนไป2 turn ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ใส่มา3ใบเลยนะใบนี้ลงง่าย ต่อไปเป็น สุดยอดสวรรค์อาคีเฟลมไทเกอร์นะครับก็ มี ยูแฮนนะครับ ultimate hand เนาะ สีแดงกับสีฟ้าก็คือเมื่อเกิดเงื่อนไขตรงกับ burst เนี่ยเราสามารถใช้งาน burst จากในมือได้ที่เป็นสีแดงกับสีฟ้านะครับผมแล้วก็เอฟเฟกของยูแฮนเนี่ยใช้ได้ turn ละครั้งนะ ก็ ยกตัวอย่างง่ายๆเราถือใบนี้ไว้บนมือเนี่ยถ้าคู่แข่งมีมือเพิ่มเราก็สามารถใช้ใบนี้แบบ burst ได้นะถ้ามีตัวนี้อยู่นะจากเอฟเฟกต์ยูแฮนเนาะก็คือใช้ burst จากในมือได้นั่นแหละ แล้วก็เอฟเฟกต์ 4-5 นะครับมี Catalyze ทุกสีเนาะแต่ว่าไม่มีผลเอฟเฟกต์เพิ่มนะครับ ใส่มา2ใบ โอเคส่วน ultimate มีเท่านี้นะต่อไปเป็นส่วนของสปิริตนะครับผมเบอร์นิโซดากอนนะครับก็ ต้องบอกเอฟเฟกต์ไหมวะ โอเคบอกหน่อยก็ได้อะเผื่อคนมาเล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้จักนะครับสำหรับนี้ก็ จักรพรรดิมังกรเซนโงคุเบอร์นิงโซดากอนนะครับก็ Soul Burst นะครับ หลังจากเราเสีย life ถ้า life ไม่เกิน3ตัวนี้ก็ โดดลงฟรีนะ แล้วก็เอา call void เอ้ยถุย เอา call จากใน trash ทั้งหมดเนี่ยมาวางไว้บนตัวนี้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2 3 4 นะครับ two consecutive base นะครับ ก็เมื่อตัวนี้ตีส่ง soul core บนสปิริตนี้ลงไป trash นะครับ เพื่อเลือกตีกับ สปิริตหรือ ultimate คู่แข่งได้ 2 ใบนะครับ แล้วก็ ต่อจำนวน spirit ultimate คู่แข่งที่ถูกทำลายหรือสูญสลายที่ต่อสู้กับตัวนี้หนึ่งตัวเนี่ย จะส่ง life คู่แข่ง1เม็ดลง reserve นะครับ ก็คือเลือกตี 2 ตัว ถ้าตัวนั้นหายไปก็ยิง life นะครับ ต่อตัวเนาะก็ได้สูงสุด 2 เม็ดใส่มา 2 ใบนะครับ จอมราชันเซนโงคุกิวมอนจินะครับ ก็Soul Burst นะครับ หลังจาก spirit หรือเอฟเฟกเมื่อลงของ spirit หรือ Brave ของคู่แข่งทำงานน่ะทำลายสปิริตคู่แข่งกี่ตัวก็ได้ BP รวมกันไม่เกิน 20,000 จากนั้นตัวนี้ก็ลงฟรีนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล23นะครับ เมื่อตีทำลาย spirit BP ไม่เกิน 15,000ของคู่แข่ง 1 ใบนะครับ แล้วก็ถ้ามี soul core อยู่บนสปิริตนี้เนี่ย ถ้าสปิริตโดนระเบิดโดยเอฟเฟกต์นี้เราก็จะยิง life คู่แข่ง1เม็ดลง reserve นะครับ ใส่มา3ใบแล้ว3ใบแล้วนะสำหรับใบนี้ ต่อไปเป็น มังกรยุทธจักรพรรดิดาบ เซตโทดากอนนะครับ Soul Burst นะครับหลังจากเราเสีย life เนาะจะทำลาย spirit BP ไม่เกิน 15,000ของคู่แข่ง1ตัว แล้วก็ ถ้าสปิริตไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์นี้นะครับ ก็คือไม่มีสปิริตให้ยิงหรือว่ามันไม่มีน้อยกว่า 15,000ส่ง life คู่แข่ง1เม็ดลง reserve นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ลงฟรี แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล23นะครับ เมื่อตีนะครับ สามารถเลือกตี spirit ultimate คู่แข่งได้1ตัวนะครับ ใส่มา3เลย ต่อไปเป็น นัมบังมุชะฮาคุไลนะครับ ก็ สปิริตเผ่าผู้เป็นนายแล้วก็ข้ารับใช้ของเราทั้งหมดเนี่ยจะไม่กลับขึ้นมือหรือเข้า deck จากเอฟเฟกต์อีกฝ่ายนะ ก็เป็นตัวกันลอยนั่นแหละ ซึ่งใน deck นี้ก็ มีแค่กี่ใบวะอ่ะ spirit อะสปิริตทั้งหมดอ่ะสปิริตทั้งหมดจะได้รับผลนี้นะครับ แค่นั้นแหละ ก็แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล23นะครับ เมื่อเริ่ม attack step ของเราเนี่ย สปิริตที่มี soul core เอ้ยถ้าสปิริตนี้มี soul core วางอยู่ แล้วก็ถ้าเรามี burst set อยู่เราจะได้จั่วนะครับ เป็นตัวเอามาจั่วในช่วงต้นเกมนั่นเองนะ ใส่มา3ใบนะครับ ต่อไปเป็นมนุษย์จักรกลลำดับที่6เซฟเฟอร์ดอร์นะครับ ตัวนี้ก็ จะเรียกว่าไงดีเป็นสปิริตแบบเดียวที่ไม่ได้รับผลกันลอยจากตัวเนี้ยที่เหลือเขารับหมดนะเพราะตัวนี้ก็เป็นไอ ผู้เป็นนายเนาะตัวนี้เป็นค่ารับใช้เหมือนกัน ตัวนี้ค่ารับใช้นะสำหรับใบนี้ก็การเสีย life จากการตีของ spirit ultimate cost 4ขึ้นนั่นแหละอ่ะใส่มา2ใบ ต่อไปก็เป็นส่วนของ Brave นะครับ ดาบเทพดาวโลกไกอาโนโฮโกะนะ ก็ Brave นี้ในมือนะครับ ถ้าเราลง ultimate นะเราก็ Brave ใบนี้ก็สามารถลงฟรีได้นะครับผม แล้วก็ เมื่อล้มร่างโจมตีนะครับ ก็ถ้า เอฟเฟกต์ล้มร่างอันแรกก่อนเลย ก็ถ้าล้มร่างกับ ultimate ที่ไม่มี cost trigger นะครับ Brave นี้จะไม่บวก cost เนาะก็คือจะเป็น cost เป็นศูนย์นะแต่สำหรับ deck นี้มันไม่จำเป็นอยู่แล้ว เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ต้องใช้แบบเอฟเฟกต์ไอ ultimate trigger เรามีแค่ตัวนี้แต่มัน cost 9อยู่แล้วเออซึ่งมันไม่จำเป็นต้องบวก cost เพิ่มแล้วมันก็ โอกาสฮิตค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อล้มร่างตีหรือป้องกันนะ คู่แข่งจะไม่สามารถใช้ burst ได้นะครับ ใส่มา3ใบเลย ต่อไปเป็นNexus number 5 นะครับ number 5 Autumn Life Field นะครับ ก็ soul burst นะครับ หลังจากสปิริตของเราถูกทำลายโดยสู่สไลด์โดยคู่แข่งเนี่ยทำลาย Nexus คู่แข่ง1ใบแล้วเราจั่วการ์ด1ใบนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้ถ้า burst นี้ถูกเปิดโดยคาตาไลนะครับทำลายสปิริต BP ตั้งแต่หมื่นขึ้นไปของคู่แข่งได้1ตัวนะครับ แล้วก็ Nexus นี้ก็แปะฟรีนะ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล1นะครับ attack step ของเราเนี่ยเมื่อสปิริตหรือ ultimate เผ่าผู้ปลุกกระตุ้นของเราถูกป้องกันเนี่ยส่ง life คู่แข่ง1เม็ดลง reserve นะครับ ใส่มา3แล้วหายไปไหนวะ โอเคต่อ ก็ต่อไปเป็น วัดอรุณรุ่ง ถุยวัดอรุณเฉยๆวัดอรุณปราสาทพระวิหารแห่งอรุณรุ่งก็ soul burst นะครับ หลังจากเราเสีย life เนาะใน turn นี้คู่แข่งจะไม่สามารถใช้ magic ได้นะ แล้วก็ในซันนี้แปลฟรีจากนั้นเอฟเฟกต์เลเวล1 2นะครับ คู่แข่งจะไม่สามารถนำการ์ดใน trash กลับขึ้นมือได้ แล้วก็เอฟเฟกต์เลเวล2นะครับ สปิริตเผ่าผู้ปลุกกระตุ้นของเราทั้งหมดจะถือว่าเป็นเลเวลสูงสุดนะ ซึ่งไม่ได้ใช้หรอกไม่มีนะครับสปิริตมีแต่ ultimate เนาะ ใส่มา3ต่อไปก็เป็นEvil Flame นะครับ soul burst หลังจากเราเสีย life ทำลาย สปิริต ultimate ที่มี gem 1เม็ดของคู่แข่งได้2ใบนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์แฟตนะครับทำลายสปิริตคู่แข่งกี่ตัวก็ได้ BP รวมไม่เกิน 5,000 แล้วก็ถ้าเราไม่มีสปิริตอยู่ในสนามนะครับผมทำลายสปิริตคู่แข่งกี่ตัวก็ได้ BP รวมกันไม่เกินหมื่นแทนนะ ใส่มา3ใบเลยแบบนี้ โอเค ต่อไปเป็นคาบริวดอนะครับ ก็เอฟเฟกต์ main จั่ว2แล้วก็หลังจากนั้นนำสปิริตเผ่ามังกรยุทธจากใน trash 1ใบกลับขึ้นมือ แล้วก็ใน turn นี้นะครับแฟตนะ แฟตใน turn นี้สปิริตของเรา1ตัว BP บวก2,000ใส่มา3ใบเป็นใบจั่วแหละ ความจริงจั่วใส่จั่วอะไรมันก็ได้เพราะมังกรยุทธก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วแต่เพื่อประโยชน์สูงสุดอ่ะเผื่อมาได้ใช้นั่นแหละ ต่อไปเป็น Double Blaster นะครับแบบ Revival ถ้าจะใส่เนี่ยแนะนำให้ใส่เป็นแบบ Revival เท่านั้นนะ เพราะว่ามันได้เป็น soul burst เนี่ยถ้าเป็นแบบธรรมดามันเป็นแค่ burst ธรรมดานะครับ ก็เอฟเฟกต์ของเขาก็คือ soul burst นะครับหลังจากสปิริตเราถูกทำลายโดยคู่แข่งนะ เราจั่ว2ใบแล้วก็เอฟเฟกต์แฟตนะครับทำลาย Brave บนสปิริตรวมร่างของคู่แข่ง หรือทำลาย Nexus ของคู่แข่ง1ใบนะครับใส่มา2แล้วสำหรับใบนี้ แล้วก็สองใบสุดท้ายนะครับ Burst Wall ไว้ call turn นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่น deck นี้แล้วก็ combo กันดีกว่านะก็ deck นี้นะครับ เน้นไปที่มุรามาสะนะ การใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักเนาะเรียกว่าเป็น concept ของ deck อย่างนี้ดีกว่า ก็ตัวนี้เอาง่ายๆก็คือมันเวลามันตีเนี่ยมันสามารถใช้ soul burst นะครับ เปิด soul burst แล้วก็ นั่นแหละเปิด soul burst จากนั้นก็เอา burst ไปเซตแล้วก็ตัวเองก็ลุกอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถ re soul core จากใน trash ได้ก็คือตัวเนี้ยมันจะการันตีการตีได้หลาย wave นะครับ แล้วก็จะ spam burst ได้รัวๆนะspam soul burst รัวๆนะครับ แล้วก็เนื่องจากตัวนี้มันตีได้หลายๆ wave เนี่ยเราจึงมีการเสริม combo นะครับก็คือ ปราสาทอรุณรุ่งเนี่ยแหละก็ เขาเรียกว่าไงเอามาใส่เพื่อให้กันแบบว่าห้าม burst เอ้ยไม่ ห้าม magic ทั้ง turn นะครับสำหรับใบนี้เนาะกัน magic ไว้เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยมันค่อนข้างจะอ่อนแอเพราะมันไม่มีเอฟเฟกต์กันตัวนะแล้วก็การ์ดที่เสริมมาแต่ละใบเนี่ยจะไม่มีเอฟเฟกต์ป้องกันนะครับไม่มีเอฟเฟกต์ในการ ป้องกันเยียวยาทีมเลยมีแค่ตัวเนี้ยที่กันสปิริตลอยนะแค่ตัวนี้จริงๆแล้วก็ เราก็เลยใส่เป็น wave นะครับไกอาโนโฮโกะมาก็คือจะทำให้เวลามันตีเนี่ยมันห้าม burst ไปด้วยก็คือ ถ้าตัวนี้ตีไปยังไง burst ก็ไม่เปิดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มี magic ด้วยก็คือจะเป็น combo ห้าม burst ห้าม magic นะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยมันมี Accel มาใช่ไหมมันก็ค่อนข้างจะเป็นจุดอ่อนนะครับ ก็คือถ้าโดน Accel ก็จบเหมือนกันนะสำหรับไอ้มุรามาสะเนาะ แต่ก็มีเขาเรียกว่าไงก็มีโอกาสที่จะไม่เจอเหมือนกันเพราะ Accel ยังมีน้อยอยู่ในภาคนี้นะครับ โอเค ก็ combo หลักๆก็คือ combo นี้นะครับ ก็ตีไปแล้วก็เขาเรียกว่าไง อ่ะไอมีตัวนี้มีใบนี้ใบนี้เน้น combo ห้าม burst ห้าม magic นะครับ ส่วน combo ย่อยก็คือจะมีใบนี้นะครับอ่อย Autumn Rifle เนี่ยก็คือจะเป็นมันได้จั่วละเพราะว่าไอตัวนี้มันจะตีได้หลายๆ wave ก็อยู่ที่ว่ามือเราเนี่ยมี soul burst มากน้อยแค่ไหนนะครับใช่ไหมการที่เปิด burst ใบนี้มาได้จั่วเนี่ยก็คือสิ่งที่ทำให้ค่อนข้างจะคุ้ม แล้วก็ไอตัวเนี้ยมันมีเอฟเฟกต์เลเวลเดียวก็คือเราไม่จำเป็นต้องวาง core ทำให้แบบ deck เนี้ยไม่จำเป็นต้องการ core boost เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องวาง core ไว้เยอะเนาะสำหรับ deck นี้นะครับ ก็ core ใช้น้อยแหละแล้วก็ เอฟเฟกต์เลเวล1ของเขาเนี่ยก็คือ เวลา spirit หรือ ultimate เผ่าผู้ปลุกกระตุ้นของเราถูกป้องกันเนี่ยจะส่ง life คู่แข่ง1เม็ดลง reserve ซึ่ง มุรามาสะเนี่ยถ้าสมมติมันเล่น combo เนี้ยมันจะมี2 gem ใช่ไหมเวลาตีไปถ้าสมมติคู่แข่งไม่มี Accel จริงเนี่ยก็คือเขาโดน combo เต็มๆของเรานะถ้าแบบแล้วถ้าเขามีสปิริตเยอะอย่างเงี้ยถ้าเขาเลือกที่จะบล็อกเรามีใบนี้อยู่มันก็จะเสียเขาเรียกว่าไง ยังไงก็คือจะเสีย life นะครับ ก็คือถ้ามี2ใบนี้ใช่ไหมตีไปก็จะเข้า life 2 gem หรือถ้าจะบล็อกก็ต้องโดน 1 เม็ดนะครับอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่ามัน stat กันได้ก็คือถ้าเราดันมีใบเนี้ยในสนาม3ใบนะครับก็คือ จะยิง3 life นะครับถ้าสมมติถูกป้องกันนะประมาณนี้นะครับก็จะเป็นบังคับเจ็บ life อะไรประมาณเนี้ยยังไงก็เจ็บนะครับเห็นไอ้หน้าตัวนี้กับตัวเนี้ยยังไงก็เจ็บอะทางใดทางหนึ่งอะนอกจากจะฆ่ามันได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็คือ combo หลักๆนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะใส่เป็นพวก Soul Burst มาเนาะก็ Soul Burst แทบทั้ง deck เลยมี burst แบบใบเดียวไอ้ Burst Wall นั่นแหละนะเอาไว้กันไว้คอ turn นะครับ ก็ ส่วน Soul Burst ที่ใส่มาแต่ละใบเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกที่ค่อนข้างจะเก่ง ซึ่งสามารถเอามาเล่นเองได้นะครับ ในกรณีที่เราไม่สามารถหามุรามาสะมาได้เนาะอย่างไอเอิร์นเปอร์เกาะไอเมทาลิเฟอร์เนี่ยก็ค่อนข้างจะเถื่อนเหมือนกันนะทำลาย BP ไม่เกิน 20,000 ซึ่งเงื่อนไขลงนี่ง่ายมาก life เราตั้งแต่ 2 ขึ้นไปก็คือถ้า เราไม่เจ็บเยอะอย่างเงี้ยตัวนี้ก็สามารถลงมาได้แบบง่ายๆเลยเป็น Soul Burst ด้วยนะครับ เปิดมาเราได้ลงคอร์ส9นะค่อนข้างจะเวอร์วังอลังการ OP มาก ซึ่ง ไอ ultimate แต่ละใบที่เราใส่มาเนี่ยก็สามารถ brave กับไอไกอาโนโฮโกะได้ นั่นก็หมายถึงว่าถ้าสมมติเรามีไกอาโนโฮโกะในมือเราได้ลง ultimate ใบไหนอย่างเงี้ยใบนี้ก็โดดลงฟรีได้ทำให้แบบการปิด burst ของอีฟานเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเอฟเฟกค่อนข้างจะดีด้วยนะ ทั้งแบบเปิดมาแล้วก็ทำลายแบบเปิดมาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยทำลายรวมกันไม่เกิน 20,000 ยังไม่พอสามารถมี trigger นะครับอาจตีเลือกนอน 2 ตัวนอน ultimate ได้ด้วยนะค่อนข้างจะดีแล้วก็ จะฟื้นสภาพไม่ได้2 turn เนี้ยปิดผนึก2ตัวไป2 2ตัวไป2 turn นั่นแหละถูกต้องละประมาณนั้น แล้วก็ยังมีไอตัวนี้ก็เป็นหนทางที่ดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเราไปเจอ deck ที่มีทิ้ง burst เยอะๆนะถ้าเรามีตัวนี้อยู่เราก็ใช้ burst จากในมือได้นะครับ จากเอฟเฟกของยูแฮนเนาะเพราะว่า ไอยูแฮนเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าไงสีแดงกับสีฟ้าใช่ไหมซึ่ง Soul Burst จากทั้ง deck ของเราก็มีแค่สีแดงกับสีฟ้าแหละไม่มีอย่างอื่นนะครับเนาะอ่ะมันใช้ burst ได้นะ มันไอยูแฮนนะไม่ได้หมายความว่าใช้ได้แค่ Soul Burst นะครับใช้ burst อ่ะลืม อธิบายเอฟเฟกเขาเรียกไม่เข้าใจก็ขออภัยตรงนี้นะก็คือยูแฮนเนี่ยเราสามารถใช้ burst จากในมือด้วยได้นะครับ ก็คือ จะนับเป็น Soul Burst ก็ได้นะ หรือ burst seal ของไอตัวนั้นก็ได้นะไอวัวไออะไรปีฉลูนะครับ แต่ว่าต้องเป็นยูแฮน ของสีขาวอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะเผื่อไม่เข้าใจนะว่า Soul Burst ไอถ้าใช้ยูแฮนเนี่ยจะใช้ Soul Burst ได้ไหมก็บอกตัวนี้เลยนะครับว่าได้เนาะแล้วก็อ่ะ ใบอื่นนะครับที่จะเล่นได้ก็ จะมีกิวมอนจินะครับกิวมอนจินี่ก็บึ้ม20,000เลยเหมือนกันนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ burst นี่ก็ค่อนข้างจะง่ายเหมือนกันเอฟเฟกต์มาลงอย่างเงี้ยอ่ะ ค่อนข้างจะแบบ มันก็ค่อนข้างจะดูดีนะสำหรับไอ้ตัวเนี้ยมันบึ้มเยอะดู ถ้าจาก burst Soul Burst ที่ผมใส่มาส่วนมากจะมีแบบเอฟเฟกต์บึ้มอ่ะค่อนข้างจะบึ้มเยอะเหมือนกันนะ เพื่อเคลียร์สนามแล้วก็ให้การันตีเราได้ตีเข้า life แบบเจ็บๆอย่างเงี้ยเพราะว่าบางใบอย่างเงี้ยมัน เขาเรียกว่าไงถ้าอยู่ในสนามไปมันจะเป็นอันตรายต่อเรานะเรารีบเคลียร์ไปเยอะๆดีกว่านะครับ แล้วก็ มีตัวนี้ Burning Soul ใบนี้ก็ของเด็ดเหมือนกันเผื่อนะครับเผื่อในกรณีที่เราแบบเจอ deck ที่มันบึ้มไม่ได้ มันแบบเจอ deck ที่ยุ่งยากอะไรประมาณเนี้ย ใช้ใบนี้นะครับ เป็นตัวเลือกทางเล่นอ่ะตัวเลือกในการเล่นอีกตัวหนึ่งอ่ะก็ ล็อกคอตีได้2ตัวนะครับ แล้วก็ BP ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะ 33,000นะครับ ก็เยอะเยอะที่สุดในนี้แล้วอ่ะ แต่ว่ายังน้อยกว่าตัวนี้เวลตันเบฟกับใบนี้นะ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของ Burning Soul ก็สามารถล็อกคอตีได้เคลียร์ได้ทั้ง Spirit Ultimate นะครับ แล้วก็ เป็นเอฟเฟกต์ยิง life ก็จะสามารถใช้มาเป็นตัวปิดก็ได้นะ เพราะว่าเขาจะยิง life ได้ 2 เม็ดเลยนะครับ ก็คือ ถ้าตัวมันตีไปแล้วมันยังอยู่อย่างเงี้ยก็การันตียิง life ได้ 2 เม็ดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีใบไหนอีกอ่ะใบนี้ก็เป็น burst ที่เอามาบึ้ม บึ้ม 15,000ก็เยอะเหมือนกันนะ ถ้าบึ้มไม่ได้ก็ได้ยิง life นะครับ ก็ combo กับตัวนี้ดีนะครับ เวลาใช้คาตาไลท์อะไรเงี้ย หาเรื่องปิดเกมเร็วๆนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นแค่ใบ support เฉยๆ ก็ไม่มีอะไรมากนะโอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็คะแนนเนี่ยผมจะให้อยู่ที่ 4 คะแนนนะครับผม 4 เต็ม 5 นะ เพราะว่า อย่างที่บอกนะ deck เนี้ยมันมี combo หลักๆก็คือ combo ของมุลานะครับ ก็ ถ้าติด combo เนี้ยคืออีไฟนี่แบบยากอะยากลำบากในการต่อกรเพราะว่าห้ามทั้ง burst ห้ามทั้ง magic นะครับหนทางเดียวที่จะรอดก็ ใช้อันนะ Accel นะครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีก็คือซวยนะครับถ้ามีก็แล้วไปนะแต่ต้องดูสถานการณ์อีกทีว่าตอนนั้นเป็น Accel อะไรอย่างนี้ดีกว่า นะครับ ก็ combo เนี่ยมันเกือบปิดผนึกการตีได้เกือบ100%แล้ว แต่ว่ามันมี Accel ไหมมันก็เลยทำให้แบบโอเค มันยังโดน Accel ได้อยู่มันยังไม่100%นะครับทำให้แบบว่า ตัวเนี้ยก็ยังมีจุดอ่อนก็เลยได้ไปที่ 4 คะแนนนะครับ แต่ว่าเอฟเฟกของเขานี่ค่อนข้างจะเก่งเลยนะ แล้วก็ ยังไม่พอนะครับ combo อันนี้ก็คือแค่ combo หลักนะ แต่ว่า deck เนี้ย burst ค่อนข้างจะเยอะใช่ไหมในกรณีในการที่ burst ค่อนข้างจะเยอะแล้วแต่ละตัวมันเก่งอ่ะทำให้แบบเราสามารถไป เน้นหนทางในการเลือกเล่นตัวรองได้อย่างเมทาลิเฟอร์อย่างที่บอกนะครับก็มีบุ้มแล้วก็จับนอนอย่างเงี้ยไอตัวนี้ก็ตีล็อกคอตีไอยิง life นะครับไอตัวนี้ก็มีบึ้มแล้วก็มีตีบึ้มแล้วก็ยิง life อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันค่อนข้างจะแบบ เล่นได้ง่ายนะครับ ก็สำหรับเขาเรียกว่าไง deck นี้นะครับมันค่อนข้างที่จะโอเคมัน spirit มัน cost น้อยเราไม่ได้เน้นลงสปิริตแบบจ่าย cost ก็จริงแหละ แต่ว่า เขาเรียกว่ามันมาจาก burst ล้วนๆเนี่ยส่วนมากก็มันก็ลงมาง่ายนะครับ ก็มีเอฟเฟกที่ค่อนข้างจะดีในการคุมเกมนะ ก็ deck นี้มันจะเก่งในช่วง ต้นเกมนะครับ ถึงประมาณกลางเกมนะค่อนข้างจะเก่งเลยนะ แต่ว่าถ้าไปช่วง late game นะถ้าเราไม่ไปเจอ deck ที่แบบว่าเป็น deck late game อ่ะเราก็อยากจะยังสู้ได้ในช่วง late game อยู่นะครับโอเคนะ สำหรับ deck นี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขออภัย สำหรับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย